สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีมีนเนาะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนาะ อืม สี่เหรียญเลยในช่วงนี้นะ <laughs> อ่ะ ตระหนี่นิดนึงนะในช่วงนี้ <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินสักนิดนึงนะ เก็บหอมรอมริบนะคะ ไม่มีใครรู้อนาคตหรอกเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในเรื่องของการงานนะ อาจช่วงนี้อาจจะถึง มันอาจจะมาถึงคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการทำงานด้วยในช่วงนี้นะคะ ประหยัดได้ก็ประหยัด อืม เหมือนเรา เราเองก็ เหมือนเราเองก็จะรู้อยู่แล้วแหละ แปลว่าอะไร แปลว่าในช่วงนี้เรื่องการเงินเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เนาะ ไม่ค่อยดี แล้วก็ที่สำคัญคือบางทีเนี่ย เราเองอาจจะต้องเริ่มคิดนะ คิดหาวิธี ที่อาจจะทำยังไงถึงจะ ใช้ชีวิตอย่างสบาย <laughs> เออนะ คือเอาเงี้ย คือจริงๆชาวราศีมีนในช่วงนี้เนี่ยคือมันอาจจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือมัน มันอาจจะถึงจุดจุดหนึ่งที่เราอาจจะอยากที่จะทำอะไรเป็นของตัวเองอ่ะ อืม นะคะ หรืออาจจะอยากจะ ทำยังไงถึงจะได้ใช้ชีวิตในบั้นปลาย อ่า ในช่วงของการเกษียณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยสำหรับบางท่านก็อาจจะนู่นแหละนะคะ มองในเรื่องของ เอ่อ เก็บตังค์ไว้ใช้ยามแก่อะไรเงี้ยนะ ก็จะลักษณะนั้น นะคะ ก็พยายามที่จะแบบว่า เอ่อ ทำอะไรที่เป็นของของตัวเองมากกว่า คือไพ่ลักษณะเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่อยากที่จะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ พยายามที่จะวางแผน เออ อาจจะมีไอเดียอะไรดีๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่น่าสนใจ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ก็พยายามที่จะแบบ หาข้อมูล อ่ะ เก็บข้อมูลไปก่อน แล้วก็เตรียมความพร้อมไปก่อน แล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า คือสิ่งที่สำคัญคือว่าเวลาที่คุณคิดอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย มันมักจะมีคนอื่นที่เขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับเราสักเท่าไหร่ แล้วก็ก็ เอ่อ อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ้ย มันทำไม่ได้หรอก มันเนี่ย อารมณ์เนี่ย มันทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก <laughs> แอนตี้กูเก่งอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นมันสำหรับบางคนมันก็เลยทำให้แบบ ความคิดก็เลยกลายเป็นแค่ความคิดไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปคุยกับคนอื่นเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่เห็นด้วยกับเรา เขาคิดว่าไม่ได้หรอก ไม่ work หรอก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า จริงๆเราเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เรารู้ว่าเราทำได้ แต่คนอื่นเขาไม่ support เขาไม่สนับสนุนอะไรเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนะคะ อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองเนี่ย คุณจะต้องลำบากลำบนยากเย็นแสนเข็ญเสียเหลือเกินนะคะ ไม่มีใครให้ ช่วยหรือเป็นที่พึ่งได้เรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แปลว่าอะไรแปลว่าอยากจะทำอะไรที่เป็นกิจการของตัวเองอยากจะลงทุนอะไรคุณต้องเริ่มจากการเก็บเงินก่อน นะเก็บเงินแล้วเอามาทำเองเนี่ยถึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ เออไม่ต้องไปหวังพึ่งคนอื่นหรอกคนอื่นเขาไม่ได้เห็นด้วยกับคุณหรอกนะก็จะลักษณะนั้นเพราะนั้นมันก็เลยให้ความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินในช่วงนี้นะกระมิดกระเมี้ยนกระเบียดกระเสียนนะคะอยากจะทำอะไรหรือตั้งใจอยากทำอะไรมักจะไม่ได้ทำ อ่าก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ ไม่ค่อยดีนะจริงๆแล้วนะฮะ แต่แต่ถ้าเกิดว่าในลักษณะของงานที่เป็น ลูกจ้างอืมลูกจ้างเนี่ย ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะคะทำได้ดี อย่างที่บอกนะคะบางทีคือแต่ว่าถามว่าโอกาสในการเติบโตได้ตำแหน่งได้เงินเดือนมันไม่ขึ้นนะไพ่ไม่ค่อยขึ้นมันเหมือนกับคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็รู้ได้ด้วยว่าตัวเองทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แต่มันเหมือนกับบางทีมันอาจจะมีความวิตกหรือความกังวลคือความกลัวเราเองก็กลัวนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่กลัวบางทีคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่คุณก็ มันจะให้ความรู้สึกว่า ความสามารถเยอะความรู้เยอะแต่ว่า ไม่รู้จะทำอะไรคุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมมันเป็นแบบนี้จริงๆนะเนี่ยลักษณะเนี่ย ไอเดียเยอะมากนู่นเดียวไอ้นี่ก็น่าทำไอ้นี่ก็น่าทำแล้วคุณเป็นคนที่แบบ ทำอะไรก็ได้อะ เออแล้วเป็นคนที่แบบขยันชอบอ่านชอบศึกษาอยู่แล้วด้วยเก็บความรู้เนี่ย ขยันอ่านเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันจะมีปัญหาในเรื่องของการ take action หรือการลงมือทำนะคะมันให้ความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยคือ คุณอยากจะให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่บางคนเป็นบางทีก็เป็นคนที่ใจร้อนคือบางทีนับหนึ่งแล้วอยากจะไปสิบเลยอย่างเงี้ยบางทีก็มีนะ บางทีก็ทำไปเรื่อยๆแต่มันไม่สำเร็จสักทีอ่ะ เออเหมือนกับเริ่มหนึ่งไปเรื่อยมันจะเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นคือ มันก็เลยไอ้ประเภทแบบอยากจะได้เป็นเจ้าของมันก็เลยยังไม่เกิด เออความเกิดมันก็ยังไม่เกิดมันบางทีมันมันมันยังหมายถึงคุณเป็นคนที่ไอเดีย เป็นล้านน่ะ <laughs> ไอเดียเยอะทำด้วยนะแต่ว่าไม่ถึงคือทำไปสักพักนึงเดี๋ยวก็มีอันอื่นไม่ทำทำไปสักพักนึงเดี๋ยวก็จะมีอันอื่นไม่ทำอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ได้แค่ห้าถ้วยว่าบางทีทำไปแล้วเดี๋ยวก็เฟลทำแล้วก็เฟลแปลว่าอะไรมันไม่สำเร็จสักทีนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำอะไรไปสักอย่างเดี๋ยวมันต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยเข้ามา เข้ามาเป็น แล้วก็ทำให้คุณต้องเปลี่ยนต้องไปทำอย่างอื่นอ่ะนึกออกไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้มันก็เลยทำให้อะไรที่เราควรจะต้องโฟกัสไปงานใดงานหนึ่งอย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่เกิดขึ้น จะบอกว่าจับฉ่ายมันก็ไม่เชิงนะคะแต่มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมีอะไรมาตัดหน้าอยู่ตลอดนึกออกไหมเหมือนกับเราเริ่มทำโปรเจกต์นี้ไปได้สักพักนึงไปไปเรื่อยๆสักพักเดี๋ยวมีอันอื่นตัดเข้ามา ตัดเข้ามาแล้วต้องต้องเป็นเหมือนกับเป็นงานด่วนแล้วต้องรีบทำให้เสร็จก่อน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วพอคุณไปทำไอ้ตรงนี้ปุ๊บสักพักเดี๋ยวก็มีอันอื่นตัดเข้ามาอีก เออแล้วก็ต้องไปทำอีกอันนึงมันก็เลย ไม่เสร็จสักทีแต่ถามว่ามีความสามารถมีแล้วคุณสามารถทำได้ทุกอย่างด้วยเพราะฉะนั้นมันมันเลยกลายว่าในณตอนนี้นะชาวชาวราศีมีนสิ่งที่คุณต้องคิดคุณต้องโฟกัส กับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแค่อย่างเดียวนะคะ คือ เอาให้ เอาให้แน่ เอาให้ชัวร์ว่าอยากจะทำให้จริงๆเนี่ย แล้วก็ทุ่มเทไปกับมันอย่างเงี้ย มันถึงจะมีโอกาสที่จะแบบเป็นรูปเป็นร่างนะคะ ไม่ใช่แบบจับฉ่ายไปเรื่อย จับฉ่ายไปเรื่อย มัน ถามว่าทำได้มันก็ได้นะ เหมือนคนแบบทำงานร้อยแปดอ่ะ อืม นะ ขยันทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ก็อยากทำ ไอ้นี่ก็น่าทำ ทำทุกอย่างเลยนะ แต่ว่ามัน มันไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีหนึ่งอ่ะ เออ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ มันก็เลยไม่ได้สำเร็จไงนะคะ ถามว่ามันจะลำ มันก็ไม่มี <laughs> ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เออ นะ มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มันก็เลยยังมองไม่เห็นเงินหรือผลตอบแทนที่มันควรจะต้อง เอ่อ ได้ เออ เป็นกอบเป็นกำอะไรมันก็จะไม่เกิดขึ้น อ่า ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือถ้าอยากจะประสบความสำเร็จคือคุณต้องโฟกัสแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ เอาให้ชัวร์แล้วก็ไปทางนั้น แล้วก็มุ่งไปทางนั้นอย่างเงี้ย คืออย่าลืมว่าทุก เขาเรียกอะไรทุกการทำงานเนี่ยนะคะ มันย่อมจะมีอุปสรรคอยู่แล้วแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเองเนี่ยจะใส่ใจหรือทุ่มเทให้กับมันมากแค่ไหน จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เก็บข้อมูลมาเยอะมาก เหลืออย่างเดียวคือทำให้มันสำเร็จแค่นั้นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆเนี่ย คือจริงๆอย่างที่บอกไอ้งานใหม่เนี่ยคือแบบโอ้ไอเดียมึงเยอะมากนะ ไอเดียบรรเจิดเยอะ เลือกสักอย่าง ใช้คำนี้เดี๋ยวนะ เลือกสักอย่าง เอาสักทางนะคะ แล้วก็ทำนะ ไม่ต้องไปกลัวนะ แต่สิ่งที่อย่างที่เราต้องโฟกัสให้ได้นะก่อนนะ บางที บางทีเราทำไปสักพักแล้วเรา เรา เราเลิกอะ เราเลิกกลางทาง แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่น <laughs> จริงๆนะคะ มันเหมือนกับว่าอย่างอื่นมันก็น่าสนใจ คือไอ้นี่ก็น่าสน ไอ้นั่นก็น่าสนอะ แต่เราทำไปสักพักนึงแล้วเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยน ทำไปสักพักนึงก็ต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ย เนาะ มันก็เลย มันดู อืม มันดูไม่ ไม่ จะบอกไม่เป็นก้าวมันก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าก็นั่นแหละ มันก็เลยยังมองไม่เห็นอะไรที่มัน อย่างที่บอกไง เป็นชิ้นเป็นอัน มันก็ยังไม่เห็นนะคะ บางทีเรามีความรู้ความสามารถนะคะ ก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบเอาสักทาง เอาสักอย่างจะดีกว่านะ ไม่งั้นมันก็จะ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่สำเร็จอ่ะ มันก็เหมือนกับคุณต้องวนลูปอ่ะ นึกออกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย แล้วอยู่อย่างเงี้ย แล้วกลับมา หนึ่ง สอง สาม สี่ เรื่อยๆ อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ไปไหนสักทีเนาะ เออ นะ อ่ะ ต้อง ต้อง ต้องเลือกสักทาง เลือกสักอย่างดีกว่านะคะ เรื่องงานมีให้เลือกเยอะ <laughs> ทำอะไรก็ได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะ ความรู้ความสามารถมันเยอะ ทำอะไรก็ได้ อยู่ที่ตัวเรา เราอยากจะทำอะไรมากกว่า แล้วก็บางทีมันอาจจะหมายถึงบางทีเราเองอาจจะไม่ได้แบบ คือเหมือนกับว่าไปตามกระแสได้ด้วยนะคะ เนี่ยบางทีนะคะ คือไอ้นั่นก็น่าทำ ไอ้นี่ก็น่าสนใจอะนะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงสำหรับชาวราศีมีนบางท่านนี่เป็นคนที่ เอ่อ รู้จักในเรื่องการใช้จ่ายนะคะ คือสี่เหลี่ยมมันขึ้นไง แปลว่าคุณอาจจะเป็นคนที่สบายอยู่แล้ว เอ่อ แล้วก็ทำไอ้นู่นไอ้นี่อาจจะไปถึงมีงานอดิเรกเยอะแยะมากมายได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่านนะคะ อืม งานอดิเรก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย มันมันอาจจะเป็นคนที่เราอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนไฟลามทุ่งอะ <laughs> ไฟลามทุ่งไงเออไอ้นี่น่าสนใจฉันก็มาทำไอ้นี่น่าสนใจฉันก็มาทำอะไรเงี้ยแต่สักสักพักมันก็เลิกก็จะเป็นลักษณะนั้นแต่ถามว่าลำบากมันก็ไม่ได้ลำบากนะชีวิตอะนะคะเพียงแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคืออีห้าเหรียญมันรออยู่ในอนาคตนั่นแปลว่าถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเงินที่เราเก็บสะสมมามันก็จะหดหายไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะ เออเพราะฉะนั้นก็มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราเองอาจจะต้องแบบเริ่มทำอะไรเป็นจริงเป็นจังสักทีนึงจะดีกว่านะคะไม่งั้นมันก็จะเสี่ยงกับอนาคตที่เราอาจจะต้องหมดสตุ้งสตังไปกับเรื่องอะไรที่มันไร้สาระดูแล้วไม่เป็น ไม่เป็นก้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะไปถึงว่างานหรืออะไรก็ตามที่เราลงทุนทำไปมันไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเงินก็จะหายไปเรื่อยๆจากไอ้ที่เงินมีเก็บเป็นเงินถุงเงินถังเงี้ยมันก็จะลดล่อยหลอไปเรื่อยใช่ไหมเพราะมันไม่มีอะไรมาเติมไงมันมีแต่ใช้ อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ชาวราศีมีนเองก็ต้องระมัดระวังตรงนี้เอาไว้ให้ดีด้วยนะคะแต่สำหรับบางท่านเนี่ยจะบอกว่าการที่คุณกำลังที่จะลงทุนทำกิจการอะไรบางอย่างใหม่นะ มันอาจจะหมายถึง เราเองต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปพยายามเอ่อมองดูสถานการณ์ด้วยนะคะนะว่าเอ้ยตรงนี้มันเหมาะที่จะลงทุนหรือยังเหมาะที่จะทำหรือเปล่าบางทีสถานการณ์ทาง เศรษฐกิจในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่เหมาะก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามศึกษาข้อมูลทำไว้ให้ดีๆนะคะโอกาสที่จะผิดพลาดเสียเงินเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูง นะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็จุดหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องการลงทุนด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าเนาะไพ่เก้าเหรียญมันก็ขึ้นมาด้วยแปลว่าในช่วงนี้เนี่ยมันสำหรับใครที่มีแฟนนะช่วงนี้เนาะก็อาจจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกความไม่ลงรอยกันดีกว่านะการทะเลาะหรือความคิดที่มันแตกต่างกันนะนะคะค่อนข้างที่จะแบบ บางทีเราอยากได้อย่างนู้นบางทีเราอยากได้อย่างนี้บางทีเขาคิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาบ้างในช่วงนี้นะคะมีปากมีเสียงกันนะคะมีความไม่เข้าใจไม่เข้าเข้าใจกันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการงานด้วยเรื่องการงานด้วยนะคะที่อาจจะ เอ่อมีเวลาที่ไม่ตรงกันนะคะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปต่างคนมันเหมือนกับต่างคนต่างอยู่อะแต่ตัว Temperance มันก็เข้ามาในอนาคตแปลว่าเราเองอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วยเพื่อที่จะแบบ ทำให้ชีวิตคู่ของเรามันมันเป็นชีวิตคู่จริงๆอะนะคะแบบเนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างอยู่มันมันดูแยกไง <laughs> ดูแยกแล้วแยกได้สิ่งที่มันคือ ต่างคนต่างทำงานของตัวเองเนี่ยเนี่ย ต่างคนต่างก็ทำงานของตัวเองมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะสนใจแต่ของตัวเองเพราะนั้นก็คือต่างคนต่างอยู่ไงเธออยู่ได้ฉันก็อยู่ได้ก็แลดูจะไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์มัน มันจะค่อยๆที่จะ หมดความสำคัญลงไปเรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าต่างคนต่างอยู่ฉันก็อยู่ได้เธอก็อยู่ได้ นึกออกไหมคะเออมันก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยก็อย่าคุณอย่าลืมนะเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ต้องใส่ใจซึ่งกันและกันนึกออกไหมเนี่ยมันต้องหาจุดที่มันพอดีอ่ะมันไม่ใช่แบบต่างคนต่างอยู่นะคะอยู่ห่างกันด้วยเพราะต้องหาจุดที่มันพอดีที่จะทำให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันได้ไม่อย่างนั้นโอกาสที่จะแยกทางกันค่อนข้างที่จะสูงนะคะเนี่ย ห้าถ้วยห้าเหรียญมีไพ่ไนท์เข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางคู่นะคะที่แบบมีอีโก้ค่อนข้างที่จะเยอะ มีความมั่นใจ มีงานมีการ มีหลักมีฐานแล้วบางทีเนี่ย ก็ไม่ได้สนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ สนใจแต่กิจการของตัวเองไงเนี่ยเก้าเหรียญมันขึ้น โอกาสที่จะเลิกค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับคู่นะ ถามว่ามีปัญหามีคนอื่นไหมก็มีด้วย เพราะตัว High Priest เนี่ยก็ยังหมายถึงผู้หญิงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสจะเป็นเรื่องของเอ่อคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่า คนอื่นเนี่ยนะคะที่เข้ามาเกี่ยวข้องบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มามารับรู้ปัญหาความสัมพันธ์ของคุณนะ คือแน่นอนว่าคุณอาจจะมีคนอื่นนี่แหละ แต่ว่า ไอ้คนอื่นที่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรกับครอบครัวเรากับความสัมพันธ์ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราเลิกเขาคนนี้ไหมก็อาจจะมีส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นมือที่สามไอ้ไอ้เลขสามมันเลยไม่ค่อยขึ้นมาไง มันมีแต่เรื่องของหึงหวง หน้าที่การงานแปลว่าคนนี้เนี่ยเจอกันในที่ทำงานนะคะ มีเรื่องของหึงหวงแต่เขาไม่มายุ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลิกก็เลิกขึ้นมาจากความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เอง ก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะ โอกาสเลิกค่อนข้างสูงนะจริงๆนะ <laughs> นะหนึ่งคือต่างคนต่างไม่ได้ดูแล take care กันนะต่างคนต่างทำงานไงนะคะ มีกิจการเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย มีคนอื่นเข้ามาในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะคะ ต่อให้เขาไม่ได้มาวุ่นวายแต่ว่าเราชอบเขาไงเออเพราะถ้าเราชอบชอบเขาเนี่ยเขาไม่วุ่นวายกับเราเพราะเขาก็รู้ว่าเรามีครอบครัวไง เพราะฉะนั้นเขามีทางเดียวคือเราต้องเลิกครอบครัวเราแล้วเราถึงจะหาเขาได้ ก็จะเป็นลักษณะนั้นมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คลาสสิกนะ แต่มันไม่ขึ้นมือที่สามอ่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะตัดประเด็นในเรื่องของ ไพ่ justice มันก็ไม่ขึ้นเห็นปะ เออ มันไม่มีไง อืม เพราะฉะนั้นคือก็ นั่นแหละ นะมันเป็นมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะเรื่องของความสัมพันธ์ก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องเลิกทุกคนนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนสองคน ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไปด้วยกันไม่ได้ จริงๆกับคนอื่นก็คือคนอื่นแล้วจริงๆนะคนอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกถามว่าคนอื่นเป็นตัวจุดชนวนไหมไม่ เพราะเขาไม่มายุ่งกับคุณไง เพราะฉะนั้นคือคุณจะไปเจอใครสักคนก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนกับคนนี้กลายเป็นแพะไปก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามีคนนี้เข้ามาในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าเขามีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป แต่ในที่สุดแล้วมันก็คือมันเหมือนเราเราพยายามหาเหตุผลนะ ว่าไอ้ความสัมพันธ์มันอยู่อย่างนี้ไม่ได้จริงๆแล้วคุณอาจจะ ไม่ได้แคร์ไม่ได้แยแสกันมาตั้งนานแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าพอมีคนอื่นเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า คุณมีทางเลือกมากกว่า นะเราไม่ blame กันนะเราไม่โทษกันนะคือคุณต้องเข้าใจว่าเรื่องของคนสองคนเนี่ยนะคะเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของความรู้สึกและความต้องการที่บางครั้งโอเคแหละเมื่อเราวันหนึ่งที่เรามาเจอกันเนี่ยเราอาจจะรู้สึกดีๆต่อกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความรู้สึกดีๆมันหายไปเรื่อยๆไง พอมันหายไปเรื่อยๆปุ๊บพอเจอคนใหม่แล้วรู้สึกว่าเออมันหน่อยมันดีกว่านู่นนี่นั่น มันรู้สึกเหมือนชีวิตมีทางเลือกอ่ะ อืมก็อยากจะมีทางเลือกอยากจะมีชีวิตที่แบบมีความสุขอีกครั้งกับคนใหม่ก็เป็นแบบนั้นไปนะคะเพราะนั้นก็อย่างที่บอกไงว่าบางที ถ้าเกิดว่าทั้งคู่อะยังดูแล take care ใส่ใจกันอยู่ตลอดเวลามันจะไม่มีปัญหาที่เกิดขึ้น นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นปัญหาจริงๆมันเกิดขึ้นมาจากความรู้สึกของเรานั่นแหละที่มันเปลี่ยนไปของคนทั้งคู่นะมันไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวนะคะเพราะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราด้วยนั่นมันอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จุดชนวนแล้วทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า เราโดดเดี่ยวเราอ้างว้างอ่ะเรารู้สึกเหมือน คุณนึกออกไหมว่าอะไรก็ตามที่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานของตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ชีวิตมันแยกแล้วนะ ถูกต้องไหมคะชีวิตมันแยกอ่ะมันอยู่ด้วยกันเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ อืมมันเป็นแบบนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็ โอกาสที่จะแบบ มีความสุขกับชีวิตคู่มันก็ไม่มีเออเพราะนั้นคนใหม่ก็เหมือนเป็นข้ออ้างอ่ะใช้เขานี่แหละ <laughs> เหมือนข้ออ้างที่จะได้เลิกกันเร็วๆอะไรเงี้ยแค่รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองมีตัวเลือกใหม่ก็เป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักก็คือ อ่ามันโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คงไม่ได้หรอกนะคะการที่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันต้องมีเหตุผลแล้วก็ยิ่งแบบ ใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะคะแต่ละคู่ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคู่ใดก็ตามที่เริ่มมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์คุณต้องย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคนทั้งคู่ถ้าคุณสามารถปรับจูนปรับความสัมปรับถ้ามันปรับกันได้มันก็อยู่กันได้นะแต่ถ้ามันปรับไม่ได้เนี่ย มันก็มัน โอกาสจะยื้อก็ไม่มีประโยชน์เอาพูดตรงๆนะมันยื้อไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก นะคะเออเพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างก็ยังใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะต่างคนต่างก็มี safe zone ของตัวเองอยู่เมื่อไหร่ที่มันที่มันที่มีความคิดแบบนั้นปุ๊บโอกาสที่แบบจะกลับมาคืนดีกันมันก็เป็นเรื่องยาก นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าให้เกิดจะดีกว่าตั้งแต่แรกนะคะใส่ใจกันนะเรื่องของความรักนะใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ เมื่อคุณทำแบบนั้นความสัมพันธ์ก็จะยั่งยืนแต่ถ้าคุณไม่สุดท้ายแล้วมันก็ไปด้วยกันไม่รอดอยู่ดีนะคะความรักก็เป็นเช่นนี้แหละนะอ่ะที่สำหรับคนโสดนะสำหรับคนโสดนี่ไพ่โสดก็ขึ้น นะคะไพ่คนโสดก็ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรามาระวังการไปเป็นมือที่สามของคนอื่นนะสำหรับบางท่านบอกเลยให้เรามาระวังอย่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครที่แบบเขามีครอบครัวแล้วอยู่คนเดียวสวยๆหล่อๆดีกว่านะคะมีความสุขมากกว่านะคะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นเป็นเป้าสายตาคนอื่นทั้งๆที่จริงๆแล้วเราเองอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรประเภทนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังจุดนี้ให้ดีๆนะสำหรับคนโสดนะคะอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับชาวบ้านนะคะมันจะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงตามมาแต่ว่าคุณก็เซฟแบบจริงๆแล้วคือแน่นอนว่าเราอาจจะ อยู่ห่างไกลจริงๆแล้วเนี่ยคือเราอยู่ห่างจากเขาอะดีนะคะแต่ก็ต้องมีคนพูดถึงเราอยู่ดีอยู่ดีนะคะเหมือนกับตกเป็นเป้าอยู่ดีแต่ว่าตราบใดก็ตามที่เราไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดนะคะ ก็เป็นเรื่องยากอืมคือเป็นเรื่องยากที่จะมาเอาผิดกับเรานั่นแหละนะคะ ถามว่ามีโอกาสที่เจอคนอื่นไหมจริงๆแล้วมันให้ความรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่ได้อยู่ตัวคนเดียวมากกว่าในช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันอยู่ของฉันสบายดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครขนาดอยู่เฉยๆไม่ไปคุยอะไรกับใครมึงยังตกเป็นเป้าเลย คนอื่นยังมีนินทาไป <laughs> นะคะเออไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ เออไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็ยังยังโดนอยู่ดีนั่นแหละนะคะถูกนินทาบ้างว่าร้ายบ้างใส่ร้ายบ้างอะไรเงี้ย นะคะเพราะนั้นก็ อย่าไปยุ่งดีที่สุดนะในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะมีความสุขมากกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะคะหนึ่งสิ่งหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาจากความที่เราเป็นที่สนอกสนใจ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วก็ได้นะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ แล้วก็สามารถเลือกได้ใช้คำนี้ดีกว่าเลือกได้ แต่แน่นอนว่าใครที่เราไม่เลือกใครที่เราไม่สนใจเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เขาคิดว่า เขาคู่ควรกับเราอะไรเงี้ยแต่เราไม่สนใจเขาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด ความรู้สึก จากความรู้สึกดีๆก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี คนพวกนี้ก็มีนะอย่าลืมนะคะคนประเภทนี้นะเวลาที่เขาชอบเราเราไม่ชอบเขาแล้วเขาก็แบบเกลียดเราเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีขอบอกนะคะก็จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะคนพวกนี้เนี่ยสามารถทำอันตรายใส่ร้ายอะไรเราได้อะ เออนะแต่ก็ไม่ต้องยุ่งมันหรอกไม่ยุ่งกับมันมันก็ไม่มีความหมายใช่ไหมก็ให้รู้ซะว่าคนพวกนี้ต่อให้มันพยายามทำอะไรที่ไม่ดีกับเรานะ มันก็ไม่มันก็ไร้ค่าในสายตาเราก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็โสดก็ยังโสดต่อไปนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะไม่แย่นะจริงๆไม่แย่ นะคะมันเหมือนกับว่าเราเลือกที่จะเป็นแบบนี้มากกว่าเรารู้สึกว่ามีความสุขมากกว่าเพราะฉะนั้นคืออะไรก็ตามที่เป็นความสุขทำไปเถอะ มันไม่ได้ทำร้ายตัวเรานะคะแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นด้วยนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ